สวัสดีกับคุณผู้ชมช่องทำเลดีนะครับวันนี้ผมพามาชมโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดนะครับที่อยู่ในเขตของอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีแล้วก็โปรเจกต์เนี่ยครับทำบนพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย200 ไร่โดยที่เราทำเป็นพื้นที่แบ่งขายนะครับในเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตนะครับตอนนี้เรามีให้แล้วนะครับผมเหลือแค่เรื่องน้ำที่กำลังดำเนินการดำเนินขั้นตอนนะครับแล้วก็โปรเจกต์นี้นะครับจะเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ตรงหน้าบริเวณสนามกอล์ฟนะครับราชบุรีคันทรีคลับซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่จะเดินทางมาดูเนี่ยการเดินทางต้องบอกว่าสะดวกสบายมากเดินทางมาตามเส้นถนนแยกเจดีย์หักก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เส้นทางโพธารามก็ได้เพื่อที่จะมาจอมบึงนะครับตรงเนี้ยเราจะอยู่ใกล้กับตลาดจอมบึงนะครับระยะทางเนี่ยเพียงแค่10 กิโลเมตรถ้าเกิดว่าคุณมาซื้อที่ดินตรงนี้นะครับ ปลอดภัยหายห่วงแล้วก็สะดวกในเรื่องของการหาของกินของใช้ต่างๆเลยนะครับและจุดสังเกตของเราง่ายมากเลยนะครับใกล้ๆกันเนี่ยครับจะมีวัดหนองตันเนิร์ดอยู่นะครับแล้วก็มีโรงเรียนชั้นประถมวัยมีร้านค้าของชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะครับแล้วก็ปากทางเข้าของโครงการเราเนี่ยก็จะเป็นซุ้มสนามกอล์ฟราชบุรีคันทรีคลับนะครับซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการของเราได้ตลอดเวลาพื้นที่ทั้งหมด200 ไร่ตอนนี้เรากำลังค่อยๆปรับปรุงและพัฒนาไปเรื่อยๆครับโครงการนี้นะครับเราตั้งใจที่จะแบ่งพื้นที่นะครับเป็นตั้งแต่200 ตารางวาเป็นต้นไป1ไร่ก็มี2ไร่ก็มีหรือถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้มากกว่านี้นะครับด้วยบรรยากาศของแถวนี้เห็นภูเขานะครับเห็นองค์พระสีขาวสีสวยเด่นตระหง่านเลยถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาในโครงการของเราคุณสามารถซื้อควบรวมได้นะครับงบประมาณเริ่มต้นในโครงการนี้นะครับจะใช้เงินอยู่ราวๆประมาณ 580,000 บาทเท่านั้นแล้วก็ไล่สเต็ปตามราคาไปด้วยในนี้เราจะแบ่งไว้เป็นหลายโซนนะครับโซนแรกจะเป็นโซนที่อยู่บริเวณช่วงทางเข้าสนามกอล์ฟเลยนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นโซนที่เป็นป่าเป็นต้นสักนะครับเราจะทำการ clearing ต้นสักออกเป็นบางต้นแล้วก็จะทำให้เหลือความเป็นธรรมชาติจะได้อยู่ในแปลงที่ดินของลูกค้าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาจับจองนะครับคุณก็จะได้เห็นว่าบางแปลงเนี่ยมีต้นไม้โหคุ้มค่ามากแล้วก็ดูร่มรื่นดูบรรยากาศดีมากเลยนะครับแถมนอกจากคุณจะได้บรรยากาศที่ดีแล้วนะครับการเดินทางสะดวกของกินของใช้หาง่ายอยู่ใกล้สถานที่สำคัญสำคัญในเขตของอำเภอจอมบึงแล้วนะครับใครอยากเล่นกอล์ฟเนี่ยครับขับรถผ่านโครงการของเราเข้าไปได้เลยนะครับข้างในเนี่ยอีกประมาณราวๆ1กิโลเนี่ยก็จะเป็นสนามกอล์ฟนะครับซึ่งตอนเนี้ยเขากำลังทำการปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับคาดว่าอีกไม่นานนี้นะครับก็จะมีคนเข้ามาใช้พื้นที่ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบตีกอล์ฟบอกได้เลยว่าสนามเนี่ยถือว่าถูกมากๆนะครับผม ในโครงการนี้สิ่งที่เรามีให้อย่างที่บอกตั้งแต่แรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำประปาสะดวกแล้วไฟฟ้าสะดวกอินเทอร์เน็ตสะดวกนะครับเราล้อมรั้วแต่ละแปลงแต่ละแปลงให้ด้วยนะครับและในโครงการนี้นอกจากที่ดินเปล่าแล้วนะครับเราจะขายพร้อมกับบ้านด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่อยู่ในนี้นะครับซึ่งที่ดินเปล่าของเราเนี่ยลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและผ่อนอย่างที่บอกครับเริ่มต้นตั้งแต่ราคา 580,000 บาทก็จะได้เนื้อที่อยู่ราวประมาณ200 ตารางวาส่วนแปลง1ไร่กับ2ไร่เนี่ยอยากให้ลูกค้าเข้ามาชมรายละเอียดเพราะว่ามันมีโซนอยู่หลายโซนส่วนในเรื่องของบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่อยากสร้างแล้วก็ยื่นกู้กับธนาคารทางเราก็ยินดีนะครับที่จะบริการลูกค้านะครับให้ลูกค้าเข้ามาคุยเรื่องแบบส่งเอกสารแล้วเดี๋ยวเราจัดการนะครับไปดำเนินการต่อได้นะครับผมที่ดินในโครงการนี้นะครับจะตั้งอยู่ในเขตของตำบลจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็เป็นโครงการนะครับที่ทางด้านหน้าของโครงการติดกับถนนเส้น 4029 ด้วยนะครับแล้วก็มีร้านค้าอยู่บริเวณเขตนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการความสะดวกสบายอย่างเช่นร้านกาแฟนะครับหรือว่าอยาก KFC นะครับผมรวมไปถึงปั๊มน้ำมันปตท.จอมบึงเนี่ยนะครับอยู่ปากทางของเราตรงเส้นหัวมุมถนน 4029 ห่างจากเราไปเนี่ยเพียงแค่6 กิโลครึ่งเท่านั้นแล้วสำหรับเรื่องของโรงพยาบาลเพราะว่าเวลาลูกค้าที่ไม่อยู่เนี่ยต้องคิดถึงเรื่องของการรักษาพยาบาลเป็นหลักด้วยนะครับผมของเราเนี่ยจะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลรัฐนะครับเป็นโรงพยาบาลใหญ่ของจอมบึงชื่อโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนะครับห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่8 กิโลเมตรเท่านั้นเดินทางไม่ถึง10 นาทีครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับสำหรับตลาดจอมบึงทั้งตลาดสดนะครับแล้วเขาก็จะมีตลาดมืดด้วยนะครับก็จะขายจนถึงประมาณราวๆสัก2 ทุ่มนะครับประมาณนี้แล้วก็รวมไปถึงสถานที่ราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอนะครับหรือว่าติดต่อเรื่องราชการต่างๆแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของโรงเรียนที่เนี่ยเรามีให้ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงขั้นมหาวิทยาลัยนะครับในโครงการนี้ครับเราอยู่ใกล้กับตลาดจอมบึงเนี่ยก็เพียงแค่10 กิโลเมตรเท่านั้นเป็นยังไงบ้างครับการเดินทางต่างๆเนี่ยถือว่าสะดวกสบายเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ อยู่ในเขตของกรุงเทพอยากจะมีที่ดินต่างจังหวัด เดินทางออกมานอกเขตตัวกรุงเทพเนี่ยระยะการเดินทางผมวัดจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับลูกค้าอาจจะวัดต่อไปจากนั้นก็ได้ระยะทางจากขนส่งสายใต้ใหม่เนี่ยเพียงแค่130 กิโลเมตรเท่านั้นและถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าถ้าตำแหน่งของคุณอยู่ห่างจากโครงการของเราเท่าไหร่เกิดคำว่าวัดหนองตาเนิดนะครับนั่นคุณก็จะรู้คร่าวๆแล้วว่าระยะห่างระหว่างบ้านคุณกับทางโครงการเราเนี่ยห่างกันเท่าไหร่ และก็สำหรับใครนะครับที่สนใจในโครงการนี้มีต้นไม้ร่มรื่นนะครับแล้วก็บางแปลงเนี่ยได้ต้นสักเต็มเลยไม่อยากให้เราตัดออกนะครับก็สามารถแจ้งได้เลยอยากเก็บต้นสักไว้อะไรไว้อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้นัดเข้ามาชมกันนะครับแล้วก็ในโครงการนี้ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่มีถนนกว้างมาก ซึ่งเราจะทำเป็นถนนคอนกรีตนะครับแล้วก็รัศมีถนนด้านหน้าของแต่ละแปลงนะครับตอนนี้สำหรับโซนแรกนะครับจะมีความกว้างเนี่ยถึง 20 เมตรเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังเริ่มพัฒนาปรับปรุงก็อาจจะยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเต็ม 100% นะครับแต่ก็ราวๆ 50% แล้วคุณสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้ตลอดเวลานะครับ ก็ติดต่อไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือว่าคุณเจก็ได้นะครับหรือว่าเบอร์ผมโดยตรงนะครับเดี๋ยวข้อมูลต่างๆในการติดต่อกับทางด้านทีมงานเนี่ยครับจะขึ้นให้อยู่ใต้ล่างนี้ครับส่วนวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับโชคดีปีใหม่สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับเฮงๆปังๆในปีนี้ครับสวัสดีครับ